สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลก็ดูได้นะคะ ดูตามชาร์ตนะคะชาวราศีตุลคือผู้ที่เกิด 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนอาจารย์อิงโหราศาสตร์ไทยค่ะ วันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะคุมเนื้อหา 1 กันยายนถึง 15 กันยายน 2564 อาจารย์ขออนุญาตสับไพ่เปิดพลังงานพื้นดวงของชาวตุล ว่าไพ่จะสแกนดวง ทั้งอดีตปัจจุบันและอนาคตที่จะเกิดขึ้นคุณจะได้พลังงานไพ่ใบอะไรบ้างนะคะคุณได้ไพ่พระราชาถือถ้วยค่ะ ความสุขค่ะ8ไม้เท้า ความมุ่งมั่น ความสำเร็จ1ถ้วย การรอคอย Prince of Chalice ราชินีพระจันทร์ คอยเธออยู่ตรงนี้ไม่เปลี่ยนแปลง7ไม้ การไม่เปลี่ยนแปลง Princess of Wands จริงนะ รักนี้ไม่ยอมเปลี่ยนใจหรอกค่ะแบบนี้นะ2ไม้ Judgment Justice โอเคค่ะ ดูหลังไพ่นิดนึงนะคะเพราะว่าจะแปลได้หลายประเด็นว้าว ดีวิวอ่ะ โอเคค่ะอาจารย์แปลอย่างนี้นะคะสำหรับชาวตุล ในเรื่องของความรักนะณตอนนี้มีไพ่ของความอึดอัด ความอึดอัดความที่ต้องการเป็นหนึ่งนะคะ มีความรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจ การที่มีความรู้สึกว่าตัวเองไฟท์ตัวเอง action ตัวเองแสดง บทบาท ความรู้สึก ความต้องการอยู่ฝ่ายเดียวหรือเปล่า มีความรู้สึกบางครั้งคนนี้ก็ปกปิด หรือการนัดหมายหรืออะไรก็ไม่เป็นไปตามนัดมีการผิดนัดกันเกิดขึ้นได้ด้วย เห็นไหมคะนัดเจอแล้วเลื่อนไหมเจอแต่ กระดาษวางอยู่ข้อความวางอยู่ตัวคนหายไปไหน นะคะมีความรู้สึกผิดหวังในคำพูดหรือการกระทำอะไรหลายๆอย่างคุณมีความรู้สึก น้อยเนื้อต่ำใจอาจารย์มองแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นคุณก็ยังรักเขาคุณก็ ยิ่งพลังงานไพ่ดีวิลมันแปลว่าคุณรักเขาหัวปักหัวปัวโทษทีค่ะหัวปักหัวปั๊มรักจนเขาเรียกว่า ไม่ว่าเขาจะผิดหรือว่าเขาจะถูกอะไรก็แล้วแต่คุณให้อภัย คุณพร้อมที่จะให้อภัย คุณให้โอกาสอาจารย์มองงั้นคุณให้โอกาส ในการที่เขา กลับมาเริ่มต้นใหม่คุณยังให้อภัยให้โอกาสก็คือไพ่ Judgment ไพ่หนึ่งถ้วยไพ่ Justice นะ ประมาณนี้ที่อาจารย์เห็นตอนนี้คุณรอเขาอยู่และทีนี้จากหน้าไพ่การรอเนี่ยคุณสมหวังไหมล่ะ อาจารย์ก็ยังมองว่าสมหวังอยู่ดีละค่ะถึงแม้ว่ามันอาจจะมีความรู้สึกที่เขายังให้ความชัดเจนกับคุณไม่ได้แต่เขาก็จะพูดเสมอว่ารอหน่อย เขายังไม่พร้อมเขาอาจจะยังต้องการการสร้างตัวเองให้มั่นคงมากกว่านี้นะเพราะมันเป็นภาพคนทำงานเนาะ7ไม้8ไม้ การสร้างความมั่นคงนะคะไพ่ Justice มีสถานะทางสังคมที่ดีมีชื่อเสียงมีความโดดเด่นเป็นสิ่งที่คนคนนี้ เขาต้องการอย่างนั้นอยู่คือแสดงว่าเขายังไม่ได้มั่นคงในชีวิตมากเพราะฉะนั้นเขาก็เลยต้องการความมั่นใจมากกว่านี้ที่จะเป็นอย่างนั้นเมื่อไหร่เขาก็จะเปิดตัวคุณอาจารย์มองว่าเขาน่าจะพูดอย่างนั้นกับคุณ การให้ความหวัง การที่ยังรักษาน้ำใจคุณอยู่ถึงแม้ว่าบางครั้งเขาอาจจะผิดคำพูดบางครั้งนะไม่ได้เสมอไปเขาก็น่าจะขอโทษคุณละค่ะไพ่ Judgment คือการปรับความเข้าใจ ไพ่ Justice บอกเหตุและผลในสิ่งที่ผ่านมาแล้วทำให้คุณชอกช้ำใจอ่ะ คุณอยู่ใน แนวนี้เลยแล้วไพ่สัญลักษณ์คุณก็ ขึ้นด้วยชาวตุลก็คือไพ่ตาช่างไพ่ Justice คุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างอาจารย์มองนะ เป็นคนที่อยู่ใน กฎระเบียบ ชอบความ จริงไม่ชอบใครโกหกอ่ะ นะคะ คือเหมือนคุณจะเป็นคนที่บอกว่า อย่าโกหกมีอะไรพูดฉันรับได้ผมรับได้อ่ะ ประมาณนั้นค่อนข้างจะสติ๊กนิดหน่อยนะคะโอเคเดี๋ยว เรามาดูไพ่ขยายความเพิ่มเติม ต่อไปลีลาชีวิตของชาวตุลจะเป็นยังไง ต่อไปนะคะ มีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ไพ่8ดาบนะคะ แต่ไพ่8ดาบชุดนี้อาจารย์มองว่ามันเป็นไพ่แห่งปัญหาแต่ปัญหามันกำลังจะจบเนาะเพราะว่าไพ่ขยายด้วยไพ่ เดทอะนะคะ ไพ่หมายเลข2ราชินีพระจันทร์เป็นภาพการเปิดหน้าหนังสือก็แปลว่าจะต้องรู้ความจริงอะไรบางอย่างแล้วล่ะ นะ ลีลาของชีวิตนะคะไพ่หมายเลข10ไพ่สถาบันครอบครัวนะคะภาพสามีภรรยาอยู่ด้วยกันอยู่ที่บ้านละ แล้วก็เป็นภาพอัศวินเหรียญอัศวินจูงม้ามากินน้ำละ คือมันถึงเวลาที่จะ หยุดพักและถึงเวลาที่จะได้อยู่ด้วยกันแล้วนะคะอาจารย์มองนี่ปัญหาต่างๆมันจะคลี่คลายและจบลงแล้ว นะคะสิ่งที่ ทำให้คุณเจ็บปวดชอกช้ำเนาะ แปดดาบทุกทรมานเนี่ยนะเขาจะสารภาพผิด นะคะเขาสำนึกผิดเห็นไหมคะเป็นภาพคนสองคนคนหนึ่งนั่งคุกเข่าแล้วอาจจะ คุกเข่าแล้วบอกว่าผิดไปแล้วอะไรยอมรับผิดหรืออะไรก็แล้วแต่นะเพราะฉะนั้นไพ่เดทมันก็คือ การจบปัญหาแล้วไพ่ราชินีพระจันทร์เนี่ยมันเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ ความลับหรืออะไรถูกเปิดออกมาหรือแม้กระทั่งการยอมรับ ด้วยการ เขาเรียกว่ามีไตร่ตรอง ความคิด นะที่จริงอ่ะเป็นไพ่ของการเรียนรู้ได้ไง นะการรู้การเข้าใจในสัจธรรมของชีวิตก็ได้นะที่จริงเป็นไพ่แม่ชี นะไพ่ใบนี้นะคะแล้วมี2ใบขยายอาจารย์ก็ต้องมองว่าลีลาชีวิตคุณการให้อภัยถูกต้องแล้วล่ะค่ะ การจบของปัญหาแล้วการกลับมาอยู่ในจุดที่ถูกต้อง หมายเลข10เป็นความอุดมสมบูรณ์ เห็นไหมการรีเทิร์นการปรับความเข้าใจกัน การย้อนถึงอดีตที่เคยรักกันมากๆนะการดูแลกันนะคะ มีอนาคตร่วมกัน การไปถึงจริงๆนะคะ ไพ่ The World ชุดนี้เป็นภาพสามีภรรยาแล้วก็ลูกนั่นแหละค่ะคือความอุดมสมบูรณ์โทษทีค่ะไพ่ The Fool ความสุข ที่เริ่มต้นได้ใหม่เสมอนะคะคนเรานะการตัดสินใจที่เด็ดขาดในสิ่งที่มันถูกต้องนั่นเอง1เหรียญค่ะ อ๋อดีแล้วล่ะค่ะเพราะฉะนั้นไพ่ก็จะบอกว่า คุณจะ มีชีวิตที่มีความสุขไพ่ The World เนี่ย เนี่ยหมายเลข10เนี่ย2ใบนี้สุดยอดเลยนะคะ คุณจะมีความสุขแล้ว พวกคุณจะผ่านอุปสรรคปัญหา นะคะไพ่เดทกับไพ่8ถ้วยว้าวดีมากโอเคมาดูไพ่คำแนะนำ ไพ่ขยายเพิ่มเติมคำแนะนำนะคะ ไพ่แสงสุข จะ ให้ ข้อคิดหรืออะไรกับชาวตุลบ้างนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะไพ่อย่างเงี้ยมันแปลว่าอย่าทำอะไรลับหลังนั่นแหละค่ะ จงเห็นคุณค่า ในความรักของอีกฝ่ายหนึ่งที่มีให้เรานะคะอย่าทำอะไรลับหลัง เห็นไหมคะภาพผู้ชายกอดผู้หญิงแต่ผู้หญิงจับมือกับอีกคน เงินคือคุณค่านะคะอาจารย์ต้องแปลว่าเห็นคุณค่าเห็นความรักเห็นความสำคัญของอีกฝ่ายอย่าให้หลุดมือนะ จงจริงใจต่อกันเนาะ โอเค เพิ่มจากไพ่ฟังใจนะคะ โอ้โหแดนเนรมิตค่ะสีมีเท้าความเหมือนเขาเรียกว่าชีวิตเหมือนอยู่ในฝันนะวิมาน วิมานฉิมพีก็ได้ <laughs> จริงๆด้วย ดีวิล ภาพ ความรักความ มีความรู้สึกที่เขาเรียกว่าการเข้าหา การที่ไม่เบื่อหน่ายต่อการมีความสุขร่วมกัน นะคะต้องเติมเต็มพลังงานความรักให้กันกันแล้วกันไพ่บอกงั้นนะคะดู action ไพ่ก็รู้เนาะ ขอไพ่ Romance Angel Codependency Religious Factor ถ้าแปลอาจารย์มองว่านะคะคือ ความรักบางครั้งเราก็อย่าคิดที่จะพึ่งพา คนอื่นมากเกินไปก็คือเราต้องพึ่งพาตัวเองนะคะ เวลาเรามีปัญหาอะไรต้องแก้ด้วยตัวเองก่อนนะ อาจารย์มอง Religious Factor เนี่ยมันคือเหมือนปัญหาในชีวิตเราอาจจะเจออะไรก็แล้วแต่ ลองแก้ไขลองพึ่งพาตัวเองช่วยเหลือตัวเองก่อน นะคะ แล้วเมื่อเรามีปัญหามันที่ มันไม่ได้จริงๆก็ค่อยขอคำปรึกษาจาก คนรักก็ได้นะคะลองแก้ปัญหาด้วยตัวเองและลองพยายามที่จะใคร่ครวญและอยู่กับตัวเองด้วย ในบางช่วงของชีวิตอย่าพึ่งพาคนอื่นจนมากจนเกินไป นะคะถึงแม้จะเป็นคนรักก็ตามนะอาจารย์มองบางครั้งเนี่ยความรักจะมั่นคงมันคือ ตัวเราต้องมั่นคงก่อน ต้องทำตัวเองให้มั่นคงยืนอยู่ได้ด้วยตัวเองก่อนนั่นแหละ นะคะ การที่จะคนสองคนมาใช้ชีวิตร่วมกัน ก็แปลว่าแต่ละคนต้องมีความมั่นคงในตัวเองนั่นนะความรักยืนยาวมากๆเลยนะคะขอให้มีความสุขนะคะเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ